ไม่อยากอ้วนเลิกทำแบบนี้กันนะคะ ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยจะลดน้ำหนักยากแถมทำให้เรากลับมาอ้วนมากกว่าเดิมค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้เราเลิกอดอาหารค่ะ เพราะการอดอาหารเนี่ยไม่ใช่การลดน้ำหนักที่ถูกต้องค่ะ การอดอาหารก็จริงอยู่ที่ช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ และในช่วงแรกค่ะ จะลดน้ำหนักได้ไวด้วย เพราะว่าเราตัดพลังงานแล้วก็แคลอรี่ส่วนเกินออก หรือแม้กระทั่งพลังงานแล้วก็แคลอรี่ที่จำเป็นออก แน่นอนว่ายังไงน้ำหนักก็ลดค่ะ เพราะเราได้รับพลังงานจากภายนอกเข้ามาไม่เพียงพอ แต่มันจะลดได้แค่ช่วงแรกนะคะ เพราะร่างกายขาดสารอาหารหรือแหล่งพลังงานค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เราจะกลับมาอ้วนมากกว่าเดิม เหตุผลเป็นเพราะว่าพอร่างกายขาดสารอาหาร หรือได้รับแหล่งพลังงานจากภายนอกไม่เพียงพอค่ะ มันจะส่งผลเสียไปถึงมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็จะส่งผลเสียไปถึงการเผาผลาญร่างกายของเราค่ะ พอร่างกายก็จะไปย่อยสลายโปรตีนค่ะ ออกมาเป็นแหล่งพลังงาน เพื่อให้ร่างกายใช้เป็นพลังงานแทน สุดท้ายแล้วการเผาผลาญเราก็จะลดต่ำลงค่ะ เพราะร่างกายสัมผัสได้ถึงพลังงานที่รับเข้ามาน้อย ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดจำศีลค่ะ พลังงานที่รับประทานเข้ามาเนี่ยจะไม่ถูกดึงไปใช้เป็นพลังงาน กลายเป็นว่าเก็บไปเป็นไขมันสะสมในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ กลายเป็นยิ่งอดก็ยิ่งทำให้เรายิ่งอ้วนค่ะ ต่อมาข้อสองนะคะ เลิกกลัวไขมันแล้วก็เลิกกลัวโปรตีนค่ะ เพราะหลายคนค่ะ คิดว่าการทานโปรตีนเยอะๆนะคะ พวกโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยจะทำให้เราลดน้ำหนักยาก ทานแล้วจะทำให้เราอ้วน หรือการกินไขมันเนี่ยจะยิ่งทำให้เราอ้วนมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วนะคะ สารอาหารในกลุ่มโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารในกลุ่มที่ร่างกายต้องการมากที่สุดค่ะ ประโยชน์ของโปรตีนก็จะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราค่ะ แถมยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ พอกล้ามเนื้อเราเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้การเผาผลาญของเราอะสูงมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้ร่างกายลดพลังงานและก็แคลอรี่ส่วนเกินได้มาก และที่สำคัญนะคะ โปรตีนทำให้เราอิ่มท้องนานค่ะ ช่วยลดความหิวจุกจิกระหว่างวันให้กับเราได้ดีเลย ถ้าเราทานโปรตีนได้เพียงพอในแต่ละวัน ส่วนไขมันนะช่วยให้เราอิ่มท้องได้นานค่ะ ไขมันนะคะ ถ้าเราเลือกทานไขมันดี ยังมีส่วนไปช่วยลดไขมันเลวให้กับในร่างกายของเราด้วย แถมไขมันดีเนี่ยยังมีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของเราให้สูงขึ้นอีก และไขมันค่ะยังมีหน้าที่ดูดซึมพวกวิตามิน A D E K นะคะ เป็นวิตามินในกลุ่มที่ไม่สามารถละลายในน้ำได้ แถมไขมันยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้กับเราได้อีกนะคะ และที่สำคัญไขมันไม่กระตุ้นการหลั่งอินซูลินสูงเท่ากับคาร์โบไฮเดรตด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญเราควรเลือกเน้นเป็นทานไขมันดีเป็นหลักนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไขมันดีค่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไขมันอิ่มตัว ส่วนไขมันทรานส์หลีกเลี่ยงได้คือหลีกเลี่ยงนะคะ ไขมันกลุ่มนี้ถือว่าอันตรายค่ะ แล้วก็ไม่ดีกับสุขภาพ ข้อสาม เลิกกลัวการดื่มน้ำนะคะ เพราะบางคนค่ะมีความเข้าใจผิดๆว่าถ้าดื่มน้ำเยอะจะทำให้ตัวระบวมค่ะ และการดื่มน้ำเยอะเนี่ยส่งผลให้ไตของเราทำงานหนัก และทำให้เราปัสสาวะบ่อยมากยิ่งขึ้น เคลียร์ความเข้าใจผิดอันแรกก่อนเลยนะคะว่าการดื่มน้ำเยอะเนี่ยจะทำให้เราตัวบวม จริงๆแล้วเราตัวบวมจากการบวมน้ำมันมาจากการที่เราบริโภคอาหารนะคะ หรือกลุ่มที่มีโซเดียมสูงๆค่ะ โซเดียมเนี่ยเวลาร่างกายเราบริโภคเข้ามาเกินนะคะ ร่างกายจะกระตุ้นให้เรากระหายน้ำเพื่อเอาน้ำเข้าสู่ร่างกายเราเพื่อไปเจือจางโซเดียม แต่พอเราบริโภคน้ำเข้ามาหลังจากที่เราทานโซเดียมเยอะ กลายเป็นโซเดียมค่ะกักเก็บน้ำในตัวเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรากินน้ำเยอะเนี่ยมันทำให้เราตัวบวม จริงๆแล้วตัวบวมจากการกินน้ำเนี่ยมันมาจากการที่เรากินโซเดียมเยอะก่อน แล้วเราดื่มน้ำเข้าไปโซเดียมก็เลยกักเก็บน้ำไว้ในเซลล์แล้วค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่บอกว่ากินน้ำเยอะเนี่ยทำให้ไตมีปัญหา หรือทำให้ไตทำงานหนัก ยิ่งดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำไม่เพียงพอทำให้ไตสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะลดภาระการทำงานหนักให้กับไตค่ะแต่คนที่ดื่มน้ำครั้งละเยอะๆปริมาณที่เยอะในครั้งเดียวค่ะอันนั้นอาจจะส่งผลเสียกับไตได้ค่ะ แล้วก็การที่ดื่มน้ำเยอะทำให้เราปัสสาวะบ่อยอันนี้จริงค่ะเพราะเมื่อเรารับประทานน้ำเข้าไปนะคะน้ำค่ะจะขับของเสียจากร่างกายแล้วค่ะก็จะมีส่วนทำให้เราปัสสาวะบ่อยมากยิ่งขึ้นและน้ำนี่มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้มากเลยนะคะการที่ดื่มน้ำได้เพียงพอค่ะมันมีส่วนทำให้การเผาผลาญร่างกายของเราสูงขึ้นค่ะลดความหิวจุกจิกระหว่างวันให้กับเราได้แต่คนที่ดื่มน้ำน้อยเนี่ยจะส่งผลเสียกับระบบเผาผลาญได้ค่ะอยากให้การเผาผลาญดีดื่มน้ำไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันแล้วก็ดื่มให้เพียงพอในทุกๆวันนะคะต่อมาข้อสี่ค่ะเลิกหาวิธีลัดในการลดน้ำหนักค่ะมันไม่มีทางลัดไหนที่จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ได้แบบยั่งยืนค่ะจะทำได้แค่ชั่วคราวเรามีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันมาจากการที่เราบริโภคพวกอาหารแล้วก็พลังงานแล้วก็แคลอรี่นะคะเป็นระยะเวลาที่นานเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะลดน้ำหนักเราก็ต้องใช้เวลายิ่งหาทางลัดมากเท่าไหร่ยิ่งลดน้ำหนักได้ยากค่ะและอาจจะทำให้เรากลับมาอ้วนได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไม่ต้องหาวิธีลัดทางไหนค่ะขอแค่มีวินัยสม่ำเสมอปรับโภชนาการอาหารให้ดีร่างกายเราจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะน้ำหนักจะค่อยๆลดลงสัดส่วนก็จะเริ่มเปลี่ยนแบบนี้ทำให้เราลดน้ำหนักได้แบบยั่งยืนแล้วก็ถาวรค่ะแล้วก็ไม่กลับมาอ้วนอีกเลยถ้าเราไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมนะคะต่อมาข้อห้านะคะเลิกนอนดึกค่ะเพราะการนอนดึกเนี่ยส่งผลเสียกับร่างกายเรามากๆค่ะการนอนดึกทำให้โกรทฮอร์โมนนะคะหลั่งออกมาไม่ได้ประสิทธิภาพค่ะทำให้เราไม่ได้ซ่อมแซมร่างกายค่ะเพราะช่วงเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาเพื่อซ่อมแซมร่างกายเรา มันจะส่งผลดีกับการเผาผลาญทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงแต่ถ้าเรานอนดึกนะคะส่งผลเสียกับมวลกล้ามเนื้อของเราค่ะทำให้การเผาผลาญของเราลดต่ำลงไปด้วยแต่นอกจากนั้นนะคะยิ่งนอนดึกร่างกายยิ่งหลั่งคอร์ติซอลค่ะเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยมันจะส่งผลเสียกับระบบในร่างกายของเราเลยค่ะทั้งการเผาผลาญทั้งสุขภาพให้กับเราค่ะและยิ่งสำคัญนะคะยิ่งเรานอนดึกร่างกายเกิดความเครียดก็จะยิ่งกระตุ้นความอยากหวานอยากคาร์โบไฮเดรตให้กับเราค่ะทำให้เรามีพฤติกรรมการกินจุกจิกโหยน้ำตาลอยากกินคาร์โบไฮเดรตนี่ก็จะเป็นสาเหตุทำให้เราอ้วนได้ง่ายยิ่งนอนดึกร่างกายยิ่งสะสมไขมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าเพื่อนๆไม่อยากอ้วนต้องเลิกห้าข้อนี้ให้ได้นะคะแล้วมาเริ่มต้นปรับเปลี่ยนโภชนาการอาหารที่ดีไปด้วยกันค่ะ